ครับสวัสดีครับผมชื่อนายวิสาร กาฬพันธ์นะครับ เป็นครูนะครับปศ.1อยู่ที่โรงเรียนบ้านหมูม่นโพนโนนสะอาดนะครับ ก็ อยู่ทั้งหมด รวมเวลาอยู่ที่นี่ทั้งหมด4 ปีกับอีก10 เดือนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ย้าย นะครับเพื่อไป ที่ทำงานใหม่นะครับก็คือที่โรงเรียน ค่ายประจักษ์ศิลปาคมอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ความรู้สึกนะครับความรู้สึกก็คือรู้สึก อันดับแรกเลยรู้สึกใจหายนะครับที่ต้อง ได้ย้ายไปจากที่นี่นะครับซึ่งถือว่าที่นี่เป็นที่ที่แรกนะครับ ที่ผมเริ่มต้น รับราชการนะครับ เพราะว่าที่ใจหายก็คือมันก็จะมีความรู้สึก ต่างๆนะครับความ สุขนะครับความทุกข์ เขาปนกันไปนะครับก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับที่เมื่อเราจะต้องไปจาก ที่ที่เราอยู่มาเป็นระยะเวลาประมาณหลายๆปีนะครับเราก็ต้องรู้สึกใจหายครับผมใจหายจริงๆอันนี้คือพูดจากใจนะครับ อีกใจหนึ่งก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจที่ จะได้ย้ายไปทำงานที่ใหม่นะครับไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ การเดินทางในการมาทำงานก็สะดวก มากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือระยะ ในการเดินทางก็จะใกล้ขึ้นนะครับ ก็ช่วยในเรื่อง ค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่านผอ.นะครับที่ผมได้เคยร่วมงานด้วยนะครับทั้งสองท่านนะครับท่านแรกก็เป็นท่านพิบูลพันธ์สาทอง นะครับถือว่าเป็นผู้อำนวยการที่ ให้ ประสบการณ์ผม มากพอสมควรนะครับให้ความรู้ให้ประสบการณ์นะครับเคยได้ไป ทำงานร่วมกันนะครับทั้งที่อยู่ที่โรงเรียนแล้วก็ที่อื่น นะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านมาในโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่สองนะครับเป็น ท่านผอ.วัฒนาบุญละครนะครับซึ่งท่านก็ มาอยู่ไม่นานนะครับแต่ก็ได้ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ผม มากเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณท่านทั้งสองด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนร่วมงานนะครับน้องๆพี่ๆ ทุกคนนะครับที่อยู่ที่โรงเรียนบ้านหมูม่นโพนโนนสะอาด นะครับ